พลิกวิธีคิดชีวิตเปลี่ยน ห้า กุญแจความสำเร็จระดับโลกจากเจฟฟ์ เบซอส สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเติมเต็มอาหารสมองและจิตวิญญาณนะคะ วันนี้ดิฉันอยากพาทุกท่านเดินทางไปสำรวจความคิดของชายผู้หนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยนั่งทำงานในโรงรถเล็กๆ กับความฝันที่คนรอบข้างมองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ปัจจุบันเขาคือเจ้าของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชายผู้นั้นคือเจฟฟ์ เบซอส เจฟฟ์ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon ค่ะ หลายท่านอาจจดจำเขาในฐานะมหาเศรษฐี แต่สิ่งที่ดิฉันอยากให้ท่านโฟกัสในวันนี้ ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชีของเขาค่ะ แต่เป็นวิธีคิดหรือ mindset ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น เจฟฟ์ เบซอส ไม่ได้สร้างความยิ่งใหญ่ด้วยโชคช่วย แต่เขาสร้างมันด้วยปรัชญาความคิดที่แหลมคม ลึกซึ้ง และแตกต่างจากคนทั่วไป ดิฉันได้คัดกรองและตกผลึก ห้า บทเรียนที่สำคัญที่สุดมาฝากทุกท่าน เพื่อเป็นเข็มทิศนำทางให้ท่านนำไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเอง และสร้างความสำเร็จในแบบฉบับของตัวท่านเองดังนี้ค่ะ หนึ่ง. กรอบแนวคิดลดความเสียใจให้น้อยที่สุด The Regret Minimization Framework กุญแจดอกแรกเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างค่ะ ท่านเคยลังเลที่จะทำตามความฝันไหมคะ กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะไม่มั่นคง เจฟฟ์ เบซอสเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นตอนอายุ สามสิบ ปี ตอนที่เขาคิดจะลาออกจากงานประจำที่มั่นคง มาขายหนังสือออนไลน์ แต่สิ่งที่ทำให้เขากล้าตัดสินใจก้าวออกมา คือเครื่องมือทางความคิดที่เรียกว่า กรอบแนวคิดลดความเสียใจค่ะ เขาไม่ได้ถามตัวเองว่าทำแล้วจะรวยไหม หรือเสี่ยงไหม แต่เขาใช้วิธีจินตนาการภาพตัวเองในวัย แปดสิบ ปี นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก แล้วมองย้อนกลับมาที่ชีวิตของตัวเองในวันนี้ แล้วถามตัวเองว่า ในวัย แปดสิบ ฉันจะเสียใจไหม ถ้าวันนี้ฉันไม่กล้าลงมือทำคำตอบที่เขาได้คือ ถ้าลองทำแล้วล้มเหลว ฉันจะไม่เสียใจเลย เพราะอย่างน้อยฉันก็ได้พยายามแล้ว แต่ถ้าฉันไม่ทำ ฉันจะต้องเสียใจไปจนวันตาย ดิฉันอยากเชิญชวนให้ท่านลองใช้มุมมองนี้ดูนะคะ ในวันที่ท่านต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะแผลจากความล้มเหลวรักษาหายได้ แต่ความเสียใจที่ไม่ได้ทำ มันจะเป็นแผลลึกที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต จงใช้ชีวิตในแบบที่ท่านในวัย แปดสิบ ปี จะมองย้อนกลับมาแล้วยิ้มกับความกล้าหาญของตัวเองในวันนี้ค่ะ สอง. การยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง True Customer Obsession ในโลกการทำงาน เรามักจะเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นใช่ไหมคะ คู่แข่งทำอะไร เพื่อนร่วมงานทำอะไร เราต้องทำให้ดีกว่าเขา เบซอสบอกว่านั่นคือกับดักค่ะ เขาแบ่งคนทำงานเป็นสองประเภท คือคนที่หมกมุ่นกับคู่แข่ง กับคนที่หมกมุ่นกับลูกค้า ถ้าเรามัวแต่มองคู่แข่ง เราจะเป็นได้แค่ผู้ตาม เพราะต้องรอให้เขาขยับก่อน เราถึงจะขยับตาม แต่เบซอสเลือกที่จะหมกมุ่นกับลูกค้า customer obsession ค่ะ เขาเชื่อว่าลูกค้ามีความไม่พอใจอยู่เสมอ และต้องการสิ่งที่ดีกว่าเดิมตลอดเวลา แม้ว่าลูกค้าจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าต้องการอะไร เบซอสใช้วิธีคิดแบบ working backwards คือเริ่มจากความต้องการของผู้คน แล้วค่อยย้อนกลับมาสร้างสินค้าเพื่อตอบโจทย์นั้น โดยไม่สนว่าคนอื่นจะทำอะไร ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไร อย่ามัวแต่กังวลว่าใครจะทำได้ดีกว่าเรา แต่จงถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้เราส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับผู้อื่นบ้าง และเราจะช่วยแก้ปัญหาให้พวกเขาได้ดีกว่านี้ได้อย่างไร เมื่อท่านโฟกัสที่การให้และสร้างประโยชน์ที่แท้จริง ความสำเร็จและผลตอบแทนจะวิ่งเข้าหาท่านเองค่ะ สาม. จิตวิญญาณแห่งวันแรกเสมอ Day One Mentality ตึกสำนักงานใหญ่ของ Amazon มีชื่อว่า Day One ชื่อนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากค่ะ เบซอสบอกว่าองค์กรหรือแม้แต่ชีวิตคนเรามีสองช่วงเวลา คือ Day One และ Day Two Day One คือวันแรกของการเริ่มต้น เต็มไปด้วยพลัง ความกระหายใคร่รู้ ความตื่นเต้น และความกล้าที่จะเสี่ยง Day two คือวันที่เราเริ่มประสบความสำเร็จ เริ่มหยุดนิ่ง เริ่มติดอยู่ใน comfort zone และสุดท้ายคือความถดถอยและล่มสลาย เบซอสย้ำเสมอว่าเราต้องทำตัวให้เหมือนเป็นวันแรกเสมอ It is always day one อย่าหลงระเริงกับความสำเร็จเก่าๆ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว รู้หมดแล้ว เพราะวันที่ท่านหยุดเรียนรู้ คือวันที่ท่านเริ่มเดินถอยหลังค่ะ ดิฉันอยากให้ท่านรักษาแววตาของผู้เริ่มต้นเอาไว้เสมอนะคะ จงตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยความรู้สึกว่า วันนี้ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมาย จงกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเอง เหมือนกับวันแรกที่ท่านได้ทำงานที่ท่านรัก ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความหิวกระหายในการเรียนรู้ คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วใบนี้ค่ะ ห้า. การคิดระยะยาวและความกล้าที่จะถูกเข้าใจผิด long term thinking and willingness to be misunderstood ข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากสำหรับคนที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงค่ะ เบซอสกล่าวไว้อย่างน่าประทับใจว่า ถ้าคุณต้องการจะสร้างสิ่งใหม่ คุณต้องเตรียมใจที่จะถูกเข้าใจผิดเป็นเวลานาน ตอนที่เขาเริ่มทำโครงการใหม่ๆ อย่างระบบคลาวด์คนทั้งโลกหัวเราะเยาะเขา นักวิเคราะห์บอกว่าเขาบ้า หุ้นบริษัทตกต่ำ แต่เขาก็ไม่หวั่นไหว เพราะเขามองเห็นภาพในอีก สิบ ปีข้างหน้า ในขณะที่คนอื่นมองแค่กำไรวันนี้พรุ่งนี้ คนส่วนใหญ่มักแพ้ภัยตัวเอง เพราะต้องการความสำเร็จแบบทันทีทันใด instant gratification แต่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คือคนที่อดทนรอผลลัพธ์ในระยะยาวได้ ยอมลำบากวันนี้ ยอมถูกวิจารณ์ เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาบ่มเพาะค่ะ หากสิ่งที่ท่านทำอยู่ยังไม่เห็นผลในทันที หรือมีคนไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านฝัน จงอย่าเพิ่งท้อแท้ จงหนักแน่นในจุดยืนของตัวเอง อดทนและรอคอยความสำเร็จอย่างใจเย็น ปลูกต้นไม้ใหญ่ต้องใช้เวลาฉันใด การสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องใช้เวลาฉันนั้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวของเจฟฟ์ เบซอสสอนให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่เราเกิดมาเพื่อออกแบบชีวิตของตัวเราเอง จงเลือกเส้นทางที่ท่านจะไม่เสียใจในวัยชรา จงเลือกที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้แข่ง จงรักษาไฟแห่งการเริ่มต้นให้ลุกโชนอยู่เสมอ จงกล้าตัดสินใจและก้าวเดินไปข้างหน้า และสุดท้ายจงอดทนรอคอยความสำเร็จที่หอมหวานในระยะยาว ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ห้า ข้อคิดนี้จะเป็นเสมือนเชื้อเพลิงที่เติมเต็มไฟแห่งความกระตือรือร้นในหัวใจของท่าน ขอให้ท่านนำมันไปปรับใช้ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวท่านเอง เพื่อคนที่ท่านรัก และเพื่อเป้าหมายที่ท่านวาดฝันไว้ เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะอนาคตที่สดใสไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่มันอยู่ในมือของท่านแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ